กฏแห่งกรรมเรื่อง จิตอิสระอุบายของมาร ในการปฏิบัติธรรมะนั้นจงพยายามแผ่เมตตาให้กับตัวตนเองบ้าง จงอ่อนโยนกับตัวเองบ้าง ในเวลาที่มีความเครียดหงุดหงิด ก็เพราะว่าเราตั้งใจมากจนเกินไป บางครั้ง ผลไม่เป็นไปตามที่ใจเราต้องการให้เป็น ก็เลยทำร้ายตัวเองก็มี บางคนถึงกับตีอกชกหัวตัวเอง ยิ่งไปห้ามความคิดพยายามควบคุมใจไม่ให้ฟุ้ง ก็ยิ่งเครียด เพราะความคิดมันไม่ยอมเลิกฟุ้ง ก็เลยเข้าไปควบคุมความคิดให้แน่นหนากว่าเดิมอีก จึงเครียดหนักขึ้น ความเครียดก็คือการทำร้ายตัวเองอย่างหนึ่ง มีพระบางรูปมาปฏิบัติธรรมะแล้วใจไม่สงบคือท่านตั้งใจอยากปฏิบัติให้สงบ พอไม่สงบก็เกิดอารมณ์โกรธโมโหตัวเอง ความคิดมันก็หยุดไม่ได้ ยิ่งพยายามอยากจะหยุดมันก็ยิ่งไม่หยุด ยิ่งห้ามมันก็ยิ่งฟุ้ง เลยโกรธตัวเองมากมายถึงกับตีอกชกหัวตัวเอง ปากก็พูดว่าเมื่อไหร่จะหยุดฟุ้งเสียที นี่แสดงว่าตกหลุมกิเลสแล้วกิเลสมันหลอกให้ทำในสิ่งที่โง่ๆโดยไม่รู้สึกตัว มนุษย์เราอยากจะปฏิบัติให้มีสติ แต่สุดท้ายกลับขาดสติยิ่งกว่าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติเสียอีก ต้องระมัดระวังในเรื่องแบบนี้ คนโดยทั่วๆไปไม่ได้ปฏิบัติธรรมะแต่เขาไม่ถึงขั้นหลงตัวลืมตัวตนเอาสิ่งต่างๆมาทำร้ายตัวเอง ส่วนนักปฏิบัติธรรมะ อยากที่จะได้สติ แต่เพราะทำด้วยความมีอุปทานความยึดความอยาก ผลก็คือลืมตัวยิ่งกว่าคนที่เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมะเสียอีก นักปฏิบัติธรรมะ บางทีมีอาการหนักกว่าคนโดยทั่วๆไปที่ไม่ได้ปฏิบัติ อันนี้เป็นเพราะอุปาทาน มันทำให้เผลอทำไป บางคนมีนิสัยหงุดหงิดง่ายกว่าคนที่ไม่ปฏิบัติ หรือหวั่นไหวง่ายเพียงเขาบอกว่าเธอนี้ไม่มีสติเลย เพียงแค่นี้ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ คนธรรมดาโดยทั่วไปถ้าถูกว่าแบบนี้ เขาอาจจะรู้สึกเฉยๆ จะโมโหก็ต่อเมื่อถูกดุด่า แต่นักปฏิบัติธรรมะเพียงแค่มีคนมาบอกว่า ปฏิบัติแล้วไม่มีสติเลย หลายคนเกิดความโกรธมากขึ้นมา ไม่มีคำด่าไหนที่จะรุนแรงมากกว่าด่าที่ว่าไม่มีสติ อันนี้แสดงว่า เรานั้นมีอุปทานหรือความยึดติดมากจนเกินไป ก็เลยหวั่นไหวง่ายกว่าคนทั่วไปที่เขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมะ อันนี้เป็นเพราะความยึดติดหรือความอยากมีสติมากๆนั่นเอง ยิ่งโดนกิเลสหลอกให้ได้ง่ายอีกด้วย ขอให้เราได้รู้ทันอุบายของกิเลสเหล่านี้ เรียกว่ากิเลสมาร อย่าทำด้วยความอยาก คนธรรมดาธรรมดาทั่วไปนี้ต้องมีความอยากเสียก่อนถึงจะมีแรงทำนั่นทำนี่ อย่างนี้เรียกว่าทำด้วยตัณหา ขอให้เราได้รู้ทันในแรงขับแบบนี้ ถ้าจะทำอะไรก็ควรทำใจให้สบายๆอย่าให้ความอยากมันเผาลนในจิตใจจนร้อนไปหมด ในการปฏิบัติธรรมะนั้นเราไม่ได้สู้กับใครไม่ได้แข่งขันกับใครทั้งสิ้น ถ้าจะสู้ก็สู้กับนิสัยความเคยชินเดิมๆคือนิสัยชอบฟุ้งซ่านของตนนิสัยที่ไม่ค่อยมีความเพียรในการปฏิบัตินิสัยที่ไม่อยากอยู่คนเดียว เรามีโอกาสดีแล้วที่ได้มาปฏิบัติธรรมะคนเดียวท่ามกลางธรรมชาติอย่างนี้ หลายๆคนเขาอยากจะหาเวลามาแต่ไม่มีเวลาในการปฏิบัติ บางคนก็ไม่มีความกล้าที่จะมา ก็มีข้ออ้างมากมาย แต่เราได้ระดมความเพียรมาถึงที่นี่แล้ว บรรยากาศแบบนี้ อีกทั้งโอกาสก็อำนวย ก็ขอให้ใช้โอกาสนี้ทำความเพียรอย่างเต็มที่ เรามีโอกาสมาอยู่คนเดียวแล้วก็ขอให้เป็นการอยู่คนเดียวที่ครบทั้งกายและจิตใจ บ่อยครั้งเราจะอยู่คนเดียวแค่ทางกาย แต่ใจไม่ได้อยู่คนเดียว ใจไปเพลิดเพลินกับอารมณ์ต่างๆทั้งนอกตัวและในจิตใจ ไปอยู่กับอดีตเสียบ้างไปอยู่กับอนาคตเสียบ้างอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ได้อยู่คนเดียวนะ การอยู่คนเดียวในอริยวินัย หรือตามหลักพุทธศาสนา ก็คือว่า ไม่เพลิดเพลินกับอายตนะหก ได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ ถ้าเพลิดเพลินแล้วแม้จะอยู่คนเดียวในบ้านหรือในป่าก็ถือว่าไม่ได้อยู่คนเดียวในอริยวินัย การปล่อยใจจมอยู่ในอดีต ไม่สามารถที่จะสละเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วได้ หรือไปกังวลกับอนาคต ไม่สามารถวางเรื่องราวที่ยังมาไม่ถึงได้ อย่างนี้พระพุทธองค์ก็ถือว่าไม่ได้อยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวก็คืออยู่กับปัจจุบันนี้ ดังนั้น ขอให้การอยู่คนเดียวหรืออยู่วิเวกของตัวเรานั้นเกิดผลตามอริยวินัย ถ้าอยากจะมีเพื่อนก็ขอให้มีสติเป็นเพื่อน การมีสติเป็นเพื่อนก็เรียกว่าเป็นการอยู่คนเดียวตามหลักพุทธศาสนา แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย หรืออยู่ในเมืองกรุง แต่ถ้ามีสติเป็นเพื่อนแล้ว ก็ถือได้ว่าอยู่คนเดียว เพราะช่วยให้ใจเกิดความสงบสงัดได้ ในทางตรงกันข้าม หากอยู่คนเดียวอย่างมีสติ แม้จะอยู่ในป่า หรือกลางทะเลทราย ก็ย่อมรู้สึกอบอุ่นราวกับอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนอยู่คนเดียวเหมือนอยู่กับคนหมู่มากคือ อบอุ่นไม่กลัวรู้สึกปลอดภัย แล้วเวลาอยู่กับคนหมู่มากก็เหมือนกับอยู่คนเดียว คือว่าผู้คนจะส่งเสียงอึกทึก เราก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่หวั่นไหวขึ้นลง มีความสงบสงัดราวกับอยู่คนเดียว จิตเป็นปกติไม่แปรผัน ใครเขาจะสรรเสริญอย่างไร ใจเราก็เป็นปกติ เขาจะตำหนิเพียงใด จิตใจก็ไม่หวั่นไหวนิ่งได้อย่างนี้เรียกว่าแม้อยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก ก็เหมือนกับอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็เหมือนอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก ให้เราทำใจแบบนี้ โดยมีสติเป็นเครื่องรักษาใจ ในที่สุดก็จะช่วยให้เรานั้นได้เข้าถึงความสุขที่ประณีต สุขอย่างแรกเรียกว่า เนกขัมมสุข คือสุขเพราะออกจากกาม หรือไม่เกี่ยวข้องกับกาม กามในที่นี้หมายถึงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพึงพอใจ สิ่งเย้ายวนใจเย้ายวนกายนั่นเอง เรามาอยู่ในที่สงบวิเวกแบบนี้ ไม่มีกามมารบกวน ไม่วุ่นวายทั้งกายและใจ ก็ได้พบกับเนกขัมมสุข ต่อไปก็อาจจะได้เข้าถึงปริเวกสุข คือสุขที่สงัดจากกาม ที่แรกๆเราถอนตัวออกจากสิ่งเย้ายวนใจ ไม่มีสิ่งเย้ายวนใจมาอยู่รอบตัว อันนี้เรียกว่าเนกขัมมะ ซึ่งไม่ได้แปลว่าออกบวชเท่านั้น การถอนตัวออกจากสิ่งเย้ายวนใจไม่เกี่ยวข้องกับมัน ก็ถือว่าเป็นเนกขัมมะเหมือนกัน ต่อมาจิตใจก็เริ่มปลอดโปร่ง เมื่อจิตปลอดโปร่งก็มีความสุข กระทั่งว่าแม้จะอยู่ท่ามกลางสิ่งเย้ายวนใจ แต่ใจก็ไม่ไปเพลิดเพลินยินดีกับสิ่งเหล่านี้ ความสุขแบบนี้เรียกว่าปวิเวกสุข คือสุขเพราะปลอดโปร่งจากกาม เนกขมสุขและปวิเวกสุข เป็นสิ่งที่เราควรได้ประสบสัมผัส ไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรือว่าอยู่ในเมืองท่ามกลางผู้คน ถ้าเรามีสติเป็นเครื่องประคองใจ รู้ทันในอารมณ์ที่เข้ามากระทบ ไม่ว่าจะน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจก็ตาม โดยเฉพาะสิ่งที่น่าพอใจซึ่งมักจะทำให้เรานั้นเผลอง่าย แต่เมื่อมีสติก็ไม่ติดอยู่ในความเพลิดเพลินยินดีนั้น มีสติเป็นเครื่องช่วยให้หลุดจากความเพลิดเพลินนั้นได้ หลวงพ่อชาเคยบอกไว้ว่า ทุกข์มากเพราะพลอย พลอยคือเพลินนั่นเอง ที่จริงท่านพูดยาวกว่านั้น ท่านพูดไว้ว่า ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอย ทุกข์น้อยเพราะหยุด ทุกข์หลุดเพราะปล่อย เพราะเราพลอยเพลิดเพลินยินดีก็เลยมีความทุกข์ เพราะสิ่งที่ทำให้เราเพลิดเพลินนั้น มันไม่เที่ยง พอมันแปรผันเราก็เป็นทุกข์ และยิ่งเรามีความอยากทุกข์ก็เลยมียืดยาวเข้าไปอีก แต่เมื่อใดที่เรารู้จักหยุดรู้จักปล่อย ปล่อยสิ่งที่ยึดถือเอาไว้ ความทุกข์ก็คลายไป เกิดสุขอีกระดับหนึ่งคือ อุปสมสุข หรือสุขเพราะสงบจากกิเลส ขอให้การฝึกอย่างนี้โดยมีสติเป็นเครื่องช่วย ขอให้รู้จักปล่อยและคลาย แม้อารมณ์ที่พึงปรารถนาเข้ามากระทบ ก็ไม่พลอยยินดี อารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนามากระทบ ก็ไม่ผลักไสด้วยความอยาก เพราะถ้าเราผลักไสด้วยความอยากก็จะเข้าไปยึดโดยไม่รู้สึกตัว เหมือนกับไก่ป่าก็อยากที่จะไล่ไก่ต่อ หรือไก่บ้านที่พรานเอามาล่อ แต่ยิ่งไล่ก็ยิ่งถลำเข้าไปในกับดักของนายพราน จนกระทั่งถูกจับได้ในที่สุด อย่าลืมว่าอุบายของมารนั้น ก็คือเอาสิ่งที่น่าพึงพอใจมาล่อให้เรานั้นฮุบติดกับ และเอาสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจมาล่อให้เราผลักไส ถ้าเรารู้ทันมารก็ทำอะไรเราไม่ได้ อันนี้เรียกว่าพ้นจากอาการยึด เพราะถ้ายึดแล้วทุกข์ก็จะยืดยาว สิ่งที่น่ายินดีก็จะตามมา ไม่น่ายินดีก็จะตาม เราไม่เพลิดเพลิน หรือไม่คิดจะผลักไส ใจก็จะเป็นอิสระ ความอิสระของใจคือจุดหมายของการปฏิบัติธรรมะ ขอให้นักปฏิบัติธรรมะ จงปฏิบัติจนถึงความอิสระหรือความหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิง นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ